นี่คือคนไพหญ้าบ้านโคกสะอาด ตำบลนาตาล มันไผบ่จักไพหญ้า มื้อนี้ผู้ข้าป๋าทองคำมาเบิ่งนี่ล่ะ วิธีการไพหญ้าแบบนี้ ไพหญ้ามุงเถียง มุงสถานที่บ้าน ว่าง่ายร้านอาหารก็ได้ หรือว่าเฮ็ดฟาร์มไก่ก็ได้ เอาไปมุงได้ มันสิเย็นเนาะ บ่ให้ไก่ฮ้อน หรือว่ามุงเถียงไฮ่เถียงนาก็ได้ หม่องนี้เพิ่นไพขายเด้อ แม่นไผอยากได้ก็มาได้เนาะ มาซื้อได้ อยู่บ้านโคกสะอาด ตำบลนาตาล อำเภอเต่างอย บ้านของลุงบัวลี ไพหนึ่งก็ 30 บาทเด้ ราคา 30 บาท ไพให้เรียบร้อยได้ ไพหญ้าอันนี้ หญ้าคาบ้านเฮานี่แหละ นี่ หญ้าคาบ้านเฮาได้ มื้อนี้ผู้ข้าป๋าทองคำพาชม เอามาให้เบิ่งแล้วก็มาบอกเนาะ ไผอยากได้ ในอำเภอเต่างอยเฮานี่ ก็ฮู้จักเนาะ ผู้ข้าป๋าทองคำพาชม หรือว่าเขตในจังหวัดสกลนครนี่ล่ะ มื้อนี้ผู้ข้าป๋าทองคำพาชมเอามาให้เบิ่งไพหญ้า ไพใหม่ๆ หญ้าคาบ้านเฮานี่ล่ะ เอามุงเถียง มุงเถียงเรียกว่ามันเป็นหม่องเลี้ยงไก่เลี้ยงกาก็ได้ เอาไปมุง มันสิเย็น เถียงไฮ่เถียงนา ว่าง่ายนี่ เฮ็ดเป็นมุงเฮือนมุงซานก็ได้ ว่าง่ายนี่ หญ้านี่ หญ้าคาเนี่ย นี่แหละหญ้าคาบ้านเฮาเลยนี่ ว่าง่าย อันนี้ ไปเกี่ยวหญ้าคาแล้วก็มาไพ ไพ ว่าง่าย สมัยตะกี้เขาเจ้า แต่เส้นลูกเส้น แต่พ่อแต่แม่ตะกี้เขาเจ้าก็มุงหญ้านี่แล้วนี่ บ้านคนตะกี้เขาเจ้ามุงหญ้ามุงแป้นได้ มุงแป้นบ้านตะกี้ ผู้ข้าทันได้เห็นอยู่เด้ ป๋าทองคำทันได้เห็นอยู่ บ้านคนเป็นบ้านทางเฮานี่มุงแป้นแล้วก็มุงหญ้าเนาะ เป็นวิถีของชีวิตของคนบ้านนอกคอกนาเฮา คนภาคอีสานเนาะ นี่เขาเจ้ามุงหญ้าได้ ถ้าในเมืองกรุงจะบ่เว้าดอก เขาเจ้าก็มุงกระเบื้องพู้นแหล้ว ลูซิ่งพู้นแหล้วเนาะ อันนี้คนภาคอีสานเขาเจ้ามุงหญ้า หรือว่ามุงแป้น เพิ่นก็นั่งไพแต่ละมื้อ ไพหญ้าเนาะ ไพหญ้าขาย ไผอยากได้ก็มาซื้อ ว่าง่าย มื้อนี้ผู้ข้าป๋าทองคำพาชมพามาเบิ่งวิถีชีวิตคนบ้านนอกเนาะ คนภาคอีสานเขาเจ้าเฮ็ดแบบนี้ล่ะ ไพหญ้าขายบ้านลุงบุรี บ้านโคกสะอาด ตำบลนาตาล นี่แหละ ใครอยากได้ก็มาซื้อได้เนาะ ไพหญ้าอันละ 30 บาท สอบถามลาวว่า 30 บาท มื้อนี้ผู้ข้าป๋าทองคำพาชมเลย เอามาให้เบิ่งไว้ เอามาให้เบิ่ง มาให้เบิ่ง มาให้เบิ่งเรื่องไพย้า เรื่องไพย้าในหมู่บ้าน นี่แหละ ไพย้า หญ้าคาบ้านเฮานี่แหละ เอามามุงเถียงหรือว่ามุงบ้านมุงเฮือนได้ ก็ได้กับผู้ข้าคือสิปิดคลิปไว้พอส่ำนี้